สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม นะคะ ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นเรื่องของการจัดของขึ้นรถไฟ จะเป็นการทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอย่างง่ายในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาช่วยคุณครูจัดของขึ้นรถไฟกันนะคะ โดยเงื่อนไขของคุณครูมีรถไฟ สาม โบกี้นะคะ แต่ละโบกี้จะสามารถบรรทุกของได้ทั้งหมด สาม หน่วยนะคะ และจะมีกล่องใส่ของที่มีทั้งหมด สาม ขนาด นะคะ อ่า กล่องขนาดที่หนึ่งนะคะ สีเขียวมีขนาด หนึ่ง หน่วย สีส้มมีขนาด สอง หน่วยนะคะ และสีชมพูจะมีขนาด สาม หน่วยนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่านักเรียนจะต้องทำยังไง นักเรียนก็วาดส่วนที่เป็นโบกี้รถไฟนะคะ ก็คือนี่ เจ้าส่วนที่เป็นขบวนรถไฟตรงนี้นะคะ หรือนักเรียนจะวาดส่วนหัวรถไฟมาด้วยก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็ตีช่องแบ่งเป็นสามช่องเหมือนตามตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูเลยนะคะ แล้ว มาทำยังไง นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ ดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยจัดของสี่กล่องนะคะ ต่อไปนี้ลง มาใส่ในโบกี้โดยนักเรียนจะต้องระบายสี เพราะฉะนั้นสีที่นักเรียนต้องใช้มีสีอะไรบ้างคะ อ่า สีเขียวและสีส้มนะคะ อันนี้คือกล่องใบที่หนึ่ง กล่องใบที่สอง กล่องใบที่สาม และกล่องใบที่สี่ วิธีที่หนึ่งคุณครูจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่านักเรียนจะระบายสียังไง นะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะวางกล่องทั้งสี่กล่องนี้จัดลงในโบกี้รถไฟอย่างไรนะคะ อ่า คุณครูก็จะนำกล่องใบที่หนึ่ง คุณครูจะเอามาใส่ไว้ใน โบกี้รถไฟ ในโบกี้ที่หนึ่ง นะคะ แบบนี้ในช่องแรกนะคะ ทำไมถึงระบายแค่ช่องเดียวก็เพราะว่า กล่องใบนี้สีเขียวนี้มีขนาดกี่หน่วย หนึ่งหน่วยนั่นเอง ก็ระบายหนึ่งช่อง นะคะ เอ ต่อไปจะเอากล่องใบที่สอง สาม สี่มาใส่ในช่องไหนดีเนาะ อ่า คุณครูเจอแล้ว คุณครูก็จะเอากล่องใบที่สอง มาใส่ไว้ในโบกี้ ที่สอง ช่อง ที่หนึ่งเหมือนกันช่องแรกแบบนี้ อ่า เอ แล้วหมดหรือยัง ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรา นำกล่อง สองใบ ใส่ลงในโบกี้ไปแล้ว เราก็จะเหลือกล่องใบที่สามและสี่ ซึ่งมีขนาดสองหน่วยใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอามาจัดวางลงในโบกี้ ไหนดีใช่ไหมนักเรียนก็ดูจำนวนช่องนะคะ โบกี้ที่หนึ่ง โบกี้ที่สองนะคะ จะมีขนาดจำนวนเหลืออีกกี่ช่องคะ เหลืออีกสองช่องนะคะ นักเรียนก็ดูซิว่า อ่า กล่องใบสีส้มมีขนาดเท่ากับสองหน่วยหรือเปล่า อ่า มีขนาดเท่ากับสองหน่วยพอดีเลย เราก็ อ่า เอามาใส่ในโบกี้นี้ได้นี่นาใช่ไหมอ่ะคุณครูก็จะเอากล่องใบสีส้มใบที่หนึ่งมาใส่ไว้ในโบกี้ที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนี่พอดีเลย และเหลืออีกหนึ่งใบ ยังเหลืออีกหนึ่งใบใช่ไหมอ่ะกล่องใบที่สามใช้ไปแล้ว ทีนี้เหลือกล่องใบที่สี่อีกหนึ่งใบมาใส่ช่องไหนดีเนาะมาใส่ช่อง ในโบกี้ที่สองก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วนำมาใส่ในโบกี้ที่สามได้ไหม ก็ได้เหมือนกันอ่าแต่คุณครูจะ ลองใส่รูในโบกี้ที่สองดูนะคะ อ่าทีนี้รถไฟของคุณครูก็จะมีกล่องทั้งหมดสี่กล่องอยู่ใน โบกี้ทั้งหมดสองโบกี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำไมทำให้เหลือโบกี้อีกหนึ่งโบกี้ซึ่ง มีช่องว่างที่สามารถจะใส่กล่องเพิ่มได้อีกใช่ไหมคะอ่าคุณครูก็ทำตัวอย่างวิธีที่หนึ่งให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำ วิธีที่สองนะคะ นักเรียนจะมีวิธีในการจัดกล่องทั้งสี่กล่องนี้ลงในโบกี้ที่มีวิธีแตกต่างจากของคุณครูได้กี่วิธีอย่างไรบ้าง นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็ ทำข้อที่สองข้อที่สาม เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งมาในอัลบั้มกลุ่มไลน์นะคะ อ่านี่ก็คือวิธีที่อ่าข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามนะคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูจัดกล่องทั้งห้ากล่องลงในโบกี้รถไฟ แล้วก็จัดกล่องทั้งหมดหกกล่องลงในโบกี้รถไฟ วิธีทำนะคะ คุณครูอธิบายไปแล้ว นักเรียนลองทำดูนะคะ แต่ละ แต่ละข้อจะให้นักเรียนทำทั้งหมดสองวิธีที่ไม่เหมือนกัน ห้ามซ้ำกันนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลองลงมือทำได้เลยค่ะ